สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมีนทุกท่านคะ มารับฟังกันค่ะว่าในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีเรื่องใจฟูด้านใดเกิดขึ้นกับท่าน และที่สำคัญนะคะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับท่านหรือไม่ในรอบสัปดาห์นี้เพราะว่าหลายๆท่านนะคะเริ่มที่จะมีความวิตกกังวลใจแล้วล่ะว่าเอ๊ะปัญหาจากสัปดาห์ก่อนจะแก้ไขได้ไหมแล้วสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่จะราบรื่นและคล่องตัวดีหรือไม่มารับฟังกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะแน่นอนค่ะว่าจะบอกการงานการเงินโชคลาภและความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะเอาละค่ะเรามาเริ่มต้นที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกอันดับแรกเลยก็คือว่าต้องขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาและชาวราศีมีนนะคะเรื่องอะไรก็คือว่าปัญหาต่างๆที่คาราคาซังในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือแม้แต่งานที่คาราคาซังในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะสัปดาห์นี้จะได้รับการแก้ไขค่ะปัญหาจะมีทางแก้ทางออกบางปัญหาจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยแต่เอาเข้าจริงๆนะคะชาวลัคนาและชาวราศีมีนท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งไม่มีใครเหมือนมีความสามารถเฉพาะตัวมีความสามารถพิเศษใครก็ตามนะคะที่ทำอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากแต่พอถึงมือท่านมักจะเป็นเรื่องที่ง่ายฉะนั้นนะคะปัญหาต่างๆจะได้รับการแก้ไขค่ะเรื่องที่ท่านอึดอัดใจอยู่นะคะมีทางแก้ทางออกแน่นอนนะ ต่อมาเป็นช่วงที่ไหวพริบดีแก้ไขกับปัญหาเก่งท่านจะได้รับโอกาสดีๆจากการแก้ไขปัญหาท่านเป็นคนที่เฉลียวฉลาดเจ้าโปรเจกต์นะคะเจ้าความคิดอยากทำนั่นอยากทำนี่เป็นมีความเป็นผู้นำนะและที่สำคัญโดดเด่นด้านการพูดคุยผลประโยชน์ต่างๆโดดเด่นด้านการยื่นเอกสารสัญญานะคะ โดดเด่นเรื่องการยื่นเอกสารหนังสือสัญญาต่างๆหรืออ่ะ เอาแบบนี้เหมาะแก่การยื่นเอกสารสำคัญสำคัญเหมาะแก่การสร้าง หรือว่าร่างหนังสือสัญญาเพราะว่ามันจะเป็นผลดีสำหรับตัวท่านในรอบสัปดาห์นี้โอ้โหเป็นสัปดาห์ที่ต้องทำอะไรที่หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะแต่เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขและมีพลังในการทำงานด้วยนะคะทำงานเก่งไหวพริบดีจะได้ช่วยเหลืองานของคนอื่นนะคะท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสุขุมรอบคอบมีความเป็นผู้นำเป็นผู้หลักผู้ใหญ่พอสมควร บางท่านมีดวงได้ย้อนอดีตนะ จะได้ไปสถานที่ที่ท่านเคยไป แต่ว่าไม่ได้ไปมานาน มีโอกาสได้ทำบุญนะคะ ท่านจะใจเย็นมากขึ้นนิ่งขึ้น กับการทำงานหรือแม้แต่เรื่องส่วนตัวนะคะ เป็นคนที่ ค่อนคือพูดได้ง่ายท่านเป็นผู้ใหญ่ มีความสุขุมรอบคอบ จะทำอะไรก็ตามท่านจะนิ่งขึ้น ไม่ใจร้อนวู่วามเหมือนช่วงที่ผ่านมาอ่าโดยภาพรวมก็ถือว่าการงานเด่น มีข่าวดีเกิดขึ้นด้วยนะ ในเรื่องของการงานตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตาม และถ้าท่านมีเป้าหมายในเรื่องที่ท่านกำลังทำอยู่ ท่านจะไปถึงเป้าหมายที่ท่านนั้นได้วางเอาไว้แน่นอนนะคะ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย หรือว่าการ ทำงานอะไรที่หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกัน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เหนื่อย แต่ว่าเป็นสัปดาห์ที่ท่านใจฟูนะคะ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในเรื่องงานของท่านแน่นอนค่ะ ได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะ ได้ช่วยเหลือคนที่เขาเดือดร้อน ฉะนั้นอะไรก็ตามที่ท่านสามารถช่วยเหลือได้ให้ช่วยเหลือ แต่ถ้าเกินความสามารถจำเป็นที่ท่านจะต้องปฏิเสธก็ต้องปฏิเสธนะคะ อย่าแบกรับภาระของคนอื่นมากนัก เพราะว่าตัวท่านเองก็ค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อย งานยิ่งดียิ่งเหนื่อยนะคะ แต่ข้อดีก็คือว่าจะส่งผลดีกับตัวท่าน ปากมีเสน่ห์ ตัวท่านเองก็มีเสน่ห์ ให้ใช้ ประโยชน์เหล่านี้ นำผลประโยชน์เข้าหาตัวเอง คาดหวังสิ่งใดขอให้ลงมือทำเถอะ สัปดาห์นี้จะประสบความสำเร็จอุปสรรคน้อย คนช่วยเหลือดี ต่อมาในเรื่องของการเงิน โอ้โห การเงินก็ดีไม่แพ้การงานนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่ ทำงานประจำเพียงช่องทางเดียว และกำลังวิตกใจเลยล่ะว่าท่านจะหมุนเงินได้ไหมในรอบสัปดาห์นี้อ่ะ ขอบอกท่านคลายความวิตกกังวลใจนะคะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ท่านหมุนเงินได้คล่อง หนึ่ง เป็นเพราะว่า ท่านพูดเก่ง คุยเก่ง และการพูดคุยของท่านมักจะเป็นที่มาของรายรับด้วยนะคะ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดเซลล์ต่างๆ ในรอบสัปดาห์นี้ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะ เหมาะแก่การเดินทาง เหมาะแก่การติดต่อผู้คน เหมาะแก่การปรับเปลี่ยนการขาย แล้วท่านจะได้รับผลกำไรพิเศษพิเศษ มีโอกาสได้ออเดอร์เพิ่มนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งไหวพริบดี เรียนรู้อะไรได้ไว เป็นนักวางแผนและที่สำคัญนะคะ ท่านมีดวงได้เงินพิเศษ มีดวงที่มีดวงได้เงินที่ท่านกำลังรอคอยข่าวอยู่ ท่านใดที่ตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองในรอบสัปดาห์นี้ ก็จะสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เหมาะแก่การพูดคุยผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานและการเงินค่ะ ท่านเป็นคนที่ใช้เงินเก่งด้วยนะคะ ในขณะเดียวกัน แต่ก็เป็นคนที่มักจะมีความสามารถไม่เหมือนใคร มักจะได้เงินจากช่องทางที่ท่านนั้น คือพูดได้ง่าย ท่านจะได้เงินจาก ท่านจะได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ มีดวงได้เงินพิเศษ มีดวงได้เงินจากช่องทางใหม่ๆ ซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อนค่ะ เป็นช่วงที่ท่านนั้น นะคะ ค่อนข้างที่จะ เก็บตัวส่งผลให้รายจ่ายของท่านนะคะ ยังถือถือว่าสม่ำเสมอรายจ่ายปกติ ไม่ไม่ค่อยจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการพบปะผู้คน แต่จะได้หมด แต่จะหมดเงินไปกับการใช้จ่ายตามใจตัวเองมากกว่านะคะอ่ะเป็นอันว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ แต่ว่าถึงแม้ว่าท่านจะเก็บตัวไม่ค่อยได้พบใครอาจจะด้วยเหตุผลบางประการ แต่ก็จะมีคนเข้ามาหาท่านเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านอยู่ดี ฉะนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้ขอให้ท่านระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่นให้มากๆนะคะ อย่าใจดีมากนัก ระวังเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด ท่านจะเดือดร้อนเพราะการช่วยเหลือคนอื่น แต่ถ้าได้แต่ถ้าช่วยด้วยการนำเสนอหรือว่าให้แง่คิดต่างๆ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ได้บุญด้วยนะคะ เอาเข้าจริงๆสัปดาห์นี้ท่านก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะฉลาดรู้เท่าทันความคิดของคนอื่นแหละ เก่งเอาตัวรอดได้นะคะ หมุนเงินได้คล่อง การเงินถือว่าไม่มีปัญหานะคะ ต่อมาด้านความรักของท่านล่ะเป็นยังไงบ้าง ความรักเป็นช่วงที่ท่านมีเสน่ห์นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ แต่ว่า เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะ เก็บตัวถึงจะมีคนคุย ท่านก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกับคนที่ท่านกำลังคุยอยู่มากนัก หนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าท่านกำลังซุ่มที่จะทำอะไรบางอย่าง หรือบางท่านก็มีสติมากขึ้นนะคะ ไม่ไม่อยากจะพูดคุยเรื่องอ่า คือพูดได้ง่าย เป็นผู้ใหญ่ คุยกับคนที่ท่านคุยด้วย ด้วยเรื่องที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะใช้ ท่านจะให้เวลากับตัวเองมากกว่า เพราะท่านมีเป้าหมายบางอย่างอยู่ นะคะ หรือท่านอาจมีความรู้สึกว่าอยากจะอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วชีวิตคู่ในรอบสัปดาห์นี้เรื่อยๆนะคะ ถือว่าเรื่อยๆ ค่อนข้างที่จะมีความสุขและหมุนเงินได้คล่องนะคะ ขออวยพรให้ชาว ลัคนาและชาวราศีมีนทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะคะกราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย สวัสดีค่ะ